ชนเฮียอะไรก็ไม่ได้มึงดูดิมันลอยอยู่ข้างบนอ่ะ คุยมันจะเอาออกไงวะ ต้องไต่ขึ้นมาเหรอ
ต้องเล่นเอาประตูออก
เอ็กดี เฮ้ยรถกูจะพังก่อนเนี่ยแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเอ้าเอ้าอ่าได้อยู่อีกข้างนึงอีกข้างนึง
ออกแล้ว
อีกข้างนึง
ได้มายังวะ
เลยเนี่ยมายังวะบนไป
มายัง
ไหนพี่
ไอ้วอลเลอร์มันใส่สูทสีอะไรวะ
สีเขียวสีเขียว
เฮ้ยมีใครเหม่อไหมมีใครเหม่อไหม
หลงป้ามึงมายังไงหลง
มาแล้วมาแล้วฮุนมาแล้วพี่เห็นอยู่
อยู่อยู่อยู่
ไม่แล้วแป๊บหนึ่งนะฮุนมาแล้วปิกะอยู่ไหม โอ้โหเต็มปากเต็มคำ
เอาเท้าเท้าอ่ะ
ทาวเวอร์อยู่ไหม
อยู่อยู่
ไอจีแคท
ไอจีแคทโอเคเดี๋ยวรอรอรอ
กูว่าเริ่มไม่ใช่แล้วพี่จี
ไม่เออไอจีมันอาการมันแย่แต่แต่เซ็ตของ
แย่ผมแย่
เอามามามา
บอกแล้วอย่าใช้ของเยอะ
แจ็ครถมันจะพังเพื่อน my friend
เช็คของในตัวด้วยเช็คบูปินด้วยนะตอนเนี้ยทันนะ
เอานะเว้ยเต็มที่นะ call fight นั่นเน้น call fight ดึงเพื่อนไวๆแค่นั้น ดึงเพื่อนไวๆเว้ยเขาหมิ่นเราจัดเลยเขามองเราโบหมดเลยเว้ย อีอ่ะเดี๋ยวเอาให้
รับเองได้วันเรื่อง
สัตว์ ไม่แต่รอบแล้วมันรับเฮกเตอร์กูแทงมันกูแทงเฮกเอ้ยมันมาแทงมันชนะห้า M มันแพ้แหละกูได้มาอีเหี้ยเดี๋ยวแม่งก็แบบนี้แหละ
มันแพ้เฮกเตอร์เหรอ
มันแพ้เฮกเตอร์ fight แรก fight แรกเพื่อน fight แรก
อ๋อไฟแรก โอ้ก็แพ้เฮกเตอร์แล้วก็ชนะนั่นแหละงั้น
เอ้ยไม่แน่เพื่อนไม่เสมอไปเต็มที่พอ
ตอนจบและตอนจบใครชนะเฮกเตอร์กับ
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะลืม
ตอนนี้รวมไหน
น่าจะเฮกปะ
ขอรอบนึงรวมไหนกันขอรอบ
ที่เดิมไอ้หลง
มึงอยู่ไหนอะ
กิ๊บไปเผารถมาพี่
เออเนี่ยอยู่ที่เดิมเลยพวกกูอยู่ที่เดิมรอยจีอยู่จีแคท
อ่า story นี้กูจะไม่ได้นอนระหว่างอุ้ม
เออมึงต้องเม้มนะกูขอร้องเลยสามสิบใบอ่ะมึงอย่าให้ใครมองโบมึงได้นะเว้ย
ขอได้ไหมลีเนี่ยสิบห้าบวกได้ไหมลีเนี่ย
ไฟแรกให้กูได้ก่อนแค่นั้นแหละเรื่องจบเดี๋ยวกูจัดให้
เออเออ
คาดหวังไม่ผิดหวังนะโยม
เฮียมีตัวเก่งนะ
ถ้าไฟแรกแพ้กูนั่งบัฟแม่งสุดทางอ่ะกูได้อุ้มไหม
เทียเทียเลดี้อยู่อุโมงค์ไอ้น่ะอุโมงค์เอ็กเดียเอ้ยอุโมงค์ขนาด
เฮ้ยสองคู่ก็ได้อยู่นะ
กูจะบัฟจนแม่งงงว่ากูแค้นเฮียอะไรมันอ่ะ
เอ็มป่ะพี่
สวย yes
เริ่มอยู่ไหนเนี่ย
ฮิโรชิกับโนซอฟเขาตีกันตอนไหนพี่
หลังรีสี่ทุ่ม
โอ้เจ๋ง
เอ้ยจีมายังอ่ะ
ถ้าชนะไฟแรกได้เงิน ห้า เอ็ม นี้ถ้ามันจี้นี่เอาต่อเลยไหมพี่ชาย
จะกำลังเข้ามั้งพี่
มีสกิปติดหมดอ่ะตอนเนี้ย
สกิปติดหมดอ่ะ
เปลี่ยนพี่กูได้แดงเท่านั้น
ไอจอนพยายามดึงเพื่อนชุบเพื่อนนะน้อง
กูได้อย่างเดียว
ปากฉลามมึงไม่ต้องห่วงยัดนะถ้าเพื่อนไม่เรียกอ่ะ ทำตัวให้มีประโยชน์
ชุบเหมือนแอร์ดรอปไหมไม่ได้เล่น
อ๋อไม่อยู่ด้วยเนี่ยโอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะแม่เรียก
เอ้ยหลงแม่เรียกขี้อะไรมึงบอกแม่เพิ่งเรียกดิ
กูว่าเอาไอ้ผัดมาแทนเอาเฮียนี่ออกรอยดีกว่า
ไอ้หลงแม่เรียกซื้อน้ำปลาเหรอหลง
ไม่มันดีๆ ถ้ามันมาชนมึงต้องชนเลยนะมันเริ่มแล้ว มึงต้องดีๆกันหน่อย ไอ้ฟูจิมายังเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมันคอมมาลงเข้าช้าจังวะ
เฮ้ยแก๊งเราเดิมพันไปนี้ไปเกือบร้อยเอ็มนะเว้ยอย่าแพ้นะเว้ย
กูลงยี่สิบเอ็มได้ปะ
แพ้โดนด่าไอ้แพ้โดนด่าดิ
อันนี้แค่พี่หรือเปล่า
ไม่ ขอตีก็พอแล้วเว้ย
เออมึงเต็มที่อ่ะเฮียมึงรักเพื่อนเยอะ
ไม่คือมึงฟังกูมึงไม่ต้องไปกดดันเรื่องเดิมพันหรอกมึงโฟกัสแค่ว่ามึงเล่นให้เต็มที่แค่นั้นอ่ะทำให้ดีที่สุดเว้ยมึงอย่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโยนอ่ะเขาจะอารมณ์ติดเล่นปะไอพวกติดเล่นติดเล่นอ่ะมึงมึงอย่าให้มีนะวันนี้กูขอร้อง story จริงอ่ะมึงรู้ตัวเองนะไม่อยากจี้เรียงตัว
มาละ เออไอจีอยู่ไหนวะไอจีน่า
เอาสวอกกันด้วยนะ
สองสี่
เวลาชุบเก็บสไลด์ไว้ชุบด้วยเฮีย
แปดสิบ
มองหลังมองอะไรด้วยไอ้เหี้ย
คนในไฟก็ต้องยื้อยื้อนานๆนะ
เฮ้ยทำไมมันแป๊บนึงไอจิมามันเป็นยี่สิบสี่ทำไมเราหายไปใครไหนคนหนึ่งปะสองสี่
โก้ชอบโดนเมหลังหลังง่ายไอ้เหี้ยโก้
โอเคสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่
น้องพี่มี
ไอฟูจิมายี่สิบห้าไม่น้องพี่เข้าวอลแล้วนี่ไง จอนซ่านี่ไง
มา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 
มา มาอุโมงค์ XD ก่อนมาอุโมงค์ XD ก่อน
ไม่ต้องรีบ
ไปค่อยๆเคลื่อนไปอย่าชนกัน
เอ็มเจโดนชนอยู่แล้ว
อะไร
ไอจีไอเหี้ยนี่
เหี้ยมันเสียงดังรำคาญอย่าตะโกนใส่วออย่าตะโกนใส่วอ
ใช่ใช่ผู้มันปะเนี่ยอยู่ดีมาชนแล้วหักกลับอ่ะ
เออมึงก็ตามไปดูสิ
ยังกำเลยเปิดหลังนะ
เฮ้ยใครแม่งขับรถชนเสาไฟฟ้าไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโฮมอ่ะ
ข้างหน้าเนี่ยใช่มันปะ
โอ้ย
ผมมาแล้วใช่ปะ
ตรงไหน
มาแล้วใช่ไหม
ไอเลยร้าน
ฮุนมาแล้วฮุนเหม่อปะเนี่ยฮุนอยู่ปะ
ครับอยู่ครับ
โอเค
อยู่ปะ
มามาอุโมงค์ XD เข้าไปเลยเข้าไปรอก่อนเข้าไปรอก่อนกูว่ามันอยู่เมืองบน
เทียเลดี้นะ
เออช่างมันไอ้เหี้ยอุโมงค์เราเดี๋ยวเรายึดเลย
ตกน้ำ
เฮ้ยมึงใจเย็นๆกันดิ
กูติดหนึบ
ไม่ใจเย็นๆกันค่อยๆขับดิ
ไม่ปล่อยให้พี่ดาวมันตกไปเถอะไอ้เหี้ย
กระเบรกติดหนึ่งจริง
ไอ้เหี้ยเอฟเจกูน่าจะเห็นคันเดียวที่เล่น story อ่ะนะตอนปัจจุบันอ่ะ
ไอ้เออตัวไล่มันเนี่ยเหี้ย
เจีอะไร
ตัวลายเป็นเจ
ไม่เอาอุโมงค์ก่อนไหมพี่รอเพื่อน
ทาวเวอร์
มารอหน้าอุโมงค์มารอหน้าอุโมงค์มารอหน้าอุโมงค์
อุโมงค์มีเทียเลดี้พี่
ไม่หน้าอุโมงค์ไงมึงก็ข้ามไปดิมึงจะไปจอดตรงเขาทำไมอ่ะ
ชนเขานะขับช้า
เนี่ย
ขอบยาสกิดขอบ
ไม่รถพี่เทาอ่ะขายไปหาเช่ารถยังดีกว่าเลย
เนี่ยเนี่ยทำไมแก๊งเราไม่จอดเป็นระเบียบมันเข้าเนี่ยเขาจอดป้าซ้ายขวา
ไอ้แจ็คลงซ่อมรถนะรถใครจะพังมึงซ่อมดิตอนเนี้ยมึงซ่อมดิใครจะพังไอ้เหี้ยอะไรซ่อมดิเร็ว
เชียร์เลดี้เขา
เอฟเจไหวไหม
ๆเล่นกับมังกรแดง
เอ็ม เค ดี
เจไปไป
โอ้ยแต่เมื่อก่อนแม่งแรงจริงไงตอนที่มันเป็นคันเดียวในรถขอบ
สมัยเรารันนะเนาะเพื่อนสมัยเรารัน
ฮออะไรไม่ทันจริงนะเว้ยเอฟเจ
ไอ้ไอ้เจไอ้เจขับแล้วน้อง
ไหวนะเว้ย
ไอ้เจขับแท็กปะเจไปดูเมืองบนดิน้องไปดูเมืองบนดิมึงขับไปก่อนเลย
บนจะถึงแล้ว
โลพี่เอาซีโน่ผมไปใช้
ดึงไวๆนะเว้ยไม่มีปืนเบรกนะรอบนี้
นะเผื่อน้อง
นี่มึงไหลไม่ได้นะเว้ยคือการศพออกอย่างเดียวเลยนะเว้ย
ไอ้พิกาอะไร
หลุดแล้วหลุดเลยนะเว้ยไม่มีคนช่วย
มึงฟังกูนะเว้ย อย่าพยายามวิ่งไปเอาเพื่อนคนเดียว เพราะมันไม่มีปืนช่วยมึงยิง อย่าฝืนตัวเองรู้ตัวเอง หลุดคือมึงมึงรู้นะว่าศพมันโดนเอาออกเลยอะ
มึงรวมกันไว้อะมึงรวมกันไว้อะแค่นั้นแหละ
เล่นตรงกลางกระจุก
เดียวกันอะ
เล่นให้เหมือนมึงเล่นกับโอเวอร์เมื่อวาน แค่นั้น
ชุบเสร็จมึงเข้ามากลางไฟ
เออกลางไฟอย่างเดียว
ไม่อยู่อยู่ซ้ายขวานี่หน่อยให้ให้รถพามาไหนเนี่ย
ปะปะขึ้นเคลื่อนมาเคลื่อนมาดิเคลื่อนมาเคลื่อนมาค่อยๆมานะ
ไม่กับตอนเอกกับตอนจะไปเอาเพื่อนอ่ะอย่าอย่าให้หลังแบบนี่นะพี่แบบอีโมหลังอ่ะ
อืมดูเพื่อนกันด้วยตัวซีอ่ะมึงใช้กันให้เป็นไอ้เหี้ยฮะใครชนกูอ่ะแก๊งอะไรอ่ะ
แคสเลยแก๊งอะไรอะพี่
ไม่รู้อ่ะช่างมันไม่ใช่เราไฟกลางแน่นๆคิดแค่นั้นเว้ยไอ้เหี้ยไฟกลางแน่นๆอ่ะทุกอย่างจบ
ลงพร้อมกันเลยลงพร้อม
มันไม่มีเหี้ยเลยหรอกมึงฟังกูไอ้เหี้ย
เว้ยเฮียมึงอย่าแทงยาวนะ
ขับเลนขวาขับเลนขวาขับเลนขวา
เดี๋ยวนี้รีบไฟนี้เฮียปวดท้อง
ไอสัตว์รีบไฟไงหามันยังไม่เจอเลยเพื่อน
มีนัดได้เนี่ย
สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเนาะ
เฮียเบย์มึงเดินกล้าว่าพี่แจ็คเลยไอ้เบย์ย้อนยังวะ
บวกสี่มัน
สี่
อะไรพี่เจเขาเป็นครูสุขา
ใช่หรอ
แต่มึงไปไหน
หาพี่เบย์อะ
ไอพี่กะมึงอยากลอยอีกไหม
มึงมึงเป็นที่อะไรกับลูกตระกูลกูล่ะมึงจะใส่กู
เอ้ย
บอกว่านามสกุลนะจ๊ะเนี่ย
ไอสัตว์พวกมึงหุบปากดิสอสามตัวสามตัวหุบปากหุบปากหุบปากเออแค่นั้นอ่ะปะขับวนเลยวนหามาเลยรอบเมืองอ่ะเจอไหนไฟนั่นอ่ะแค่นั้นแหละไม่มีแผนอยู่ในหัว
เอามา XD
เอา
เอาหน่อยเว้ยเฮียอย่าแพ้นะเว้ย
เอาไว้เฮีย
ไอโนซอฟมันเบียวที่อะไรวะ
เมื่อกี้ไม่ใครแคปไปวะใครแคปไปวะ
ไม่ต้องแคปไปเฮีย stream ก็มีคุย
ดูโนซอ
มีเพื่อนเพื่อนช้ามีเพื่อนช้าพี่
ไม่ซ้ายป่ะฝั่งซ้ายป่ะใช่มันป่ะ
เฮ้ยฝั่งซ้ายเหมือนพวกมันเลยว่ะ
รอรอแป๊บลง
แป๊บปะ
ผมไกลมากเลย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ใช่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 
อยู่
เฮ้ยไม่หยุดเงียบเงียบ
มังกรแดง
เงียบเงียบเงียบใจเย็นๆดี
มังกรแดงมังกรแดง
เอามังกรแดง
ฟังก่อนใจเย็น
ก่อน
ๆรอเพื่อนไอบอลอยู่ไหนทำไมมึงอยู่ไกลอ่ะ
นี่อยู่บ้านไอ้อุโมงค์พี่เลนเนี่ย
ไอสัตว์กูนึกว่าตอบ
ก็พวกกูก็อยู่ตรงนี้กันเนี่ยมึงอยู่ไกลยังไงวะ
เอาอุโมงค์เนี่ยมันเอา
มีใครยังมาไม่ถึงไหม
เออกูเจอมาแล้วมันอยู่หน้าคุก
ที่ไหน โอเคหน้าคุกปะ
เดี๋ยวผมขอซ่อมรถแป๊บนึง
มาแป๊บนึงหยุดหยุดหยุดหน้าอุโมงค์
จอดหน้าอุโมงค์จอดหน้าอุโมงค์
กูเจอมันแค่สายดาวคันเดียวนะมัน
อ่ะจอดหน้าอุโมงค์มึงขับตามเลยเจขับตามไปดูก่อนเนาะอ่ะใครจะซ่อมรถซ่อมดิ
อยู่หน้าคุกกูใหญ่อยู่หน้าคุกกูใหญ่หน้าคุก
ใครจะซ่อมรถซ่อมรถเปิด shouting ให้หมด shouting ให้หมดแดกข้าวแดกเหี้ยอะไรให้พร้อม
มันมานะมันมานะพี่จีมันมานะ
มากำลังมา
เร็วๆใครกดวายไว้ส้นตีนข้างหลังใครวะ
เฮ้ยเซตหลังบ้านคนหนึ่งนี้
มามามา
เอาออกศพออกหมดนะเว้ย
เฮ้ยฟังก่อนฟังก่อนอย่าเพิ่งวาวุ่นมาขับเคลื่อนมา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 
เฮ้ยมึงเสนอมาดิ
พี่เลนพี่เลนเดี๋ยวผมพี่เลน
เออไอโทมัสนะแค่นั้นเอง
เออไป
วาง
ไอ้วางยีพีหลังบ้านเหรอ
ไอ้โทมัสโทมัสมึงเซ
เล่นให้ไหมผมเล่นให้ไหม
ฟรถตัวเองนะ
มาเคลื่อนมาเร็วๆเคลื่อนมา
เล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
ก็ save รถตัวเองไม่ให้เข้า อี เอ็ม พี ไงยากอะไรไวะไอ้โทมัสไอ้เหี้ย
มันอยู่เลนมันมันอยู่เลนซ้ายนะมันอยู่เลนซ้ายนะ
อ๋อเออก็ไอโคไอโคก็ได้มันอยู่เลนซ้ายมึงหักซ้ายไปดิชนเลยหักซ้ายมาดิมาเลนซ้ายดิมาเลนซ้ายมาเคลื่อนมา
มึงต้องเอารถไปให้เพื่อนเป็นชุบเป็น
รถสี่พยายาม save ให้เยอะไม่ต้องหม่งนะรถสี่อ่ะมา
ที่ไหนนะ
มึงขึ้นไปได้ที่รถใครจะถึงรถสี่
เอ้ยเก็บเพื่อนอ่ะหน้าคุกมามาหน้าคุก
ลูกบอลลูกบอล
สแลกกับมึงขึ้นไปบัมหน่อย
มามามาเคลื่อนมาดิค่อยๆเคลื่อนนะค่อยๆเคลื่อน
ให้แหลมเลยไหม
ค่อยๆเคลื่อนไม่ต้องรีบแหลมไม่ต้องรีบดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนน่าเจอ
บัมรถ
ใครไม่ทันไหมมีใครไม่ทันไหม
หน้าโฮมโปรว่ามันอยู่หน้าโฮมโปรเหรอเจหรือว่าตรงสะพาน
น่ะตอนล่าสุดมันตามผมมาถึงโฮมโปรอ่ะ
อ่ามามามา
ประกอบอะไรอ่ะมึงเข้าช้าเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่มันมามันมา
มันเนี่ยสายดาวมันเนี่ยสายดาวมันเนี่ย
สายดาวมาดิเอาสายดาวมันก็ได้นะเว้ย
มึงลงพร้อมกันนะเว้ยมึงอย่าแยก
มายังมากันยัง
จุกนะเว้ยกระจุกลงนะเว้ย
มามารถรถสามล้อลงมามาหน้าโฮมโปร
หน้าโฮมโปรนะ
มาหยุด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 จอดจอด
เลนขวา
เลนขวาเลนขวา
ใครใครชนไปอ่ะใครชนไปอ่ะไม่ใช่เราไม่ใช่เรา มันชนเอง
มาพร้อมยังมากันครบยัง
ไปแดงเนาะ
หนึ่งสองสามบัง
ไปไปกูชนแล้วนะ
ไป
มึงไหวมึงไหวมึงรักเพื่อนด้วยมึงรักเพื่อนด้วย
สวย
อย่าลืมนะรถสี่
ป้ายแดงไปเลยฟังกูป้ายแดงป้ายแดงหัวป้ายแดงป้ายแดง
คือบ้าน
ป้ายแดงป้ายแดงแค่นั้นป้ายแดง
รู้กันทุกคน
ทะลุมาป้ายแดงทะลุมาอันใหญ่อันใหญ่
ไปแดงไปแดงไปแดง
รถไอ้บอลพังมึงลงป้ายแดงลงนี่ลงป้ายแดงลงป้ายแดง
โปไปแดงหน้าโปลงลงลง
ลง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 กูไปกูไปเราลงก่อนอีใครวาง อี เอ็ม พี อ่ะโดนเราหมดเลย
ไปไปไปสวยไปไป
ไปกูก่อนกูก่อนกูก่อนกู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 เอามาเอามากูกูก่อนชนชนชนเลยชนเลยชนเลย
บ่นเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียติ่งไม่สัตว์เป็นเฮียอะไรพี่กาออกพี่กาออกน้องพี่กาสวนไอ้สัตว์เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเฮียแข็งกาไอ้สัตว์เป็นเฮียอะไรมาถีบดิโฮมโฮมมาถีบโฮมตายสัตว์เฮียเป็นเฮียอะไรโง่ไอ้สัตว์เฮ้ยฟังกูฟังกู ฟังกูเปลี่ยนมีดมึงตะโกนบอกเพื่อนนี้เปลี่ยนมีดดิมึงไล่มันดิมึงไล่มันดิไอ้จอนไปไล่ดิ
ทำควยแล้วกูเป็น
เฮ้ยเปลี่ยนมีด
เฮียอะไรเมมดิ
เมม
ยัดดีๆยัดดีๆดิตรงนี้เอาให้หมดยัดหน่อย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 ไว้น้องชาย
โอ้เจไม่เปลี่ยนอีกแล้วเจมันไม่ได้ยินเหรอวะคุยจะอีโก้ทำไมอ่ะน้อง สวย มันจะอีโก้ทำไมวะเจ
กากคุย
เฉดสีเออทำไมสีมันสว่างจังวะ
ขัดใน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 เกิน
ขัดอะไรอ่ะมันเกิดเหรอ
ไม่ไงไม่ไงมันจะมา
ไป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 เข้ากลาง
มาศพมา
เฮ้ยกูจะตายเฮีย เอาไปเอาไปเอาไปเลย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 แม่งกระจอกชิบหายเลยเฮีย อย่างกระจอกเลยเฮียแก๊งไอสัตว์ไอเฮียบ่นเฮียอะไรบ่นเฮียอะไรไอสัตว์ไหวป่ะไอสัตว์ไหวป่ะ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ไหวป่ะไอสัตว์ไหวป่ะไหวป่ะไหวป่ะไอสัตว์ เฮีย
คุยด่าคุยอะไรเฮียกระจอก
เฮียแก๊งยังกากเลยคุยเฮีย
กูถามคำเดียวต่อป้าต่อป้า
ชนะ airdrop ไอ้เฮียอะไรมึงฟอร์มเฮียอะไรไว้สัตว์คุย
ข้างหลัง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 
เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่เอาศพไปทิ้งกันวะรถสี่ไม่มีกันเหรอวะ เฮ้ยเอาไอ้คิดดิเอาไอ้คิดดิ เฮ้ยแล้วทำไมไม่ซ่อมรถกันวะ เฮ้ยมึงเล่นกันเยอะเกินตรงเนี้ย เดี๋ยว เฮ้ยรถเอาดีหน่อย เฮ้ยไปหลังบ้านเราไปหลังบ้านเราเล่นตรงนี้กันนะพี่อะไรโคตรเยอะเลยไปหลังบ้านเราดิ
รีบมาเอาศพออกเลย
เอาศพมาดิไอ้หุ่นขึ้นมาหุ่นขึ้นมา สองคนเล่นไป แล้วมันเอาศพวักกักหลังไฟทำเหี้ยเหรอปืนก็ไม่มีคุม เอ้ยบอกให้เพื่อนซ่อมรถหน่อยกระหล่ำบอกให้เพื่อนซ่อมรถหน่อย
วันนี้
เอาไว้นี่แหละไว้นี่แหละ ไว้ยังกากเลยเฮีย
เพื่อนกับเรื่องเพื่อน
เฮ้ยขวาว่ะขวามันหมดเลยปะเนี่ย
จ่อยคุย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยพ่อช่วยพี่ดิ
เหี้ยอะไร
สลับดิจีจีสลับดิไหนตัวไหนมันลั่นวะ
เป็นเฮียอะไรแล้วเป็นเฮีย
แล้วคุย
แล้วคุย
แล้วคุยอะไรคุยอะไรกูถามมึงคุยอะไร
เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์ เป็นเฮียอะไรไอ้เฮียแก๊งเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
ต้องเปลี่ยนมีดดิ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 
มาดิมาดิมาดิ
ชิวแล้วชิวแล้ว
กลับเข้าไปเติมกลางไฟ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 ใครว่าง
เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์ฮะเป็นอะไรเป็นอะไรมีอาการอะไรมีอาการอะไรกับเพื่อนกูไอ้สัตว์เอามาดิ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 เข้ากลางไฟไปไปกลางไฟไปกลางไฟ ไปเอาศพกับกูที่ขอบขึ้นมาไอ้ขอบขึ้นมา เออเอามามา
รถเอาออกหน่อยดิบอกเพื่อนหน่อย บอกเพื่อน
เฮ้ยบอกเพื่อนเอาศพมากลางไฟดิ ไอไอเด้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 อ เด้อมึงคุมศพดิเด้อคุมศพดิเด้อคุมศพดิเดี๋ยวมา
ไม่ไม่แป๊บนึง
ไอขอบไปเอาศพกับพี่หน่อยขอบมึงทิ้งศพเลย
ได้ได้ได้
พี่แจคุมศพดิเรียกเพื่อนรวมดิมึงดักแชทดิดักแชทดักแชทดิ
เหม็นมันหลุดอยู่อ่ะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันไม่เป็นไรหรอกไป
มาสมหน่อยกลางไฟมาสมหน่อย
มึงไปคุมกลางไฟที่บอกเพื่อนคุมคุมกลางไฟหน่อยเดี๋ยวมัน
เอาไปเห็นปะคนละศพมีสองศพ เนี่ยขอบข้างหน้าเนี่ยเฮ้ยตาถั่วจังน้อง
ซ่อมรถซ่อมรถเอ้ยมึงหารับเพื่อนหาดู
ไม่มึงฟังกูมึงฟังกูมึงบอกแค่ว่าให้เพื่อนเอาศพมารวมกันตรงกลางก่อนไม่ต้องห่วงอะไรเลยตอนเนี้ยแล้วมารวมกันดักแชทให้หน่อยคนนึงใครว่างอ่ะกูมาเอาศพ
บ้างใครไม่มีศพใครไม่มีศพฮัลโหล
เอ้ยหาหาเพื่อนในพุ่มหน่อยหาเพื่อนในพุ่มหน่อยหาเพื่อนในพุ่มหน่อยเพื่อนหาเยอะเพื่อนหาเยอะ
ว่าไง
หลังโฮมโปรอ่ะศพพวกมัน
นี่ไง
หลังโฮมโปรหลังโฮมโปรใครไม่มีศพ
มึงเอาศพมาดิมึงเอาศพให้น้องกูดิขอบมึงเอาศพให้น้องกูดิ
ได้ได้ดึงศพไปเลยดึงศพไปเลย
ดึงศพมา ดึงศพมา มึงดักแชทให้มันกลับเข้ามาไฟกลางดิ
พุ่มหน่อยพี่พี่เรากลับพุ่มเยอะ
เข้าวอ
หาพวก
เอาตัวหลังเอาตัวหลังเอ้ยมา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 ตรง ดาวมันหลุด
โอเคกำลังไปกำลัง
มีศพอีกนะตรงนี้มีศพอีก
มึงเรียกเพื่อนเข้าวอดิมึงดักแชทได้บอกให้มันเข้าวอกันดิ
บ้านตรงปั๊มบ้านตรงปั๊มมาหน่อยมาหน่อยบ้านตรงปั๊ม
บ้านตรงปั๊ม
กลับมากลางไฟก่อนก็ได้
โอเค
มีศพอีกนะตรงกลางมีศพอีก
เร็วๆบอกให้มันเข้าวอก่อนนี้ทำไมเพื่อนเราหายเยอะจังวะเฮ้ยมันหลุดอยู่มันหลุดอยู่มันหลุดอยู่กูลงเล่นไม่ได้ปั๊ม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  ปั๊มปั๊มปั๊มมาหน่อยคนนึง ปั๊มไอ้สัส
หลังโฮมโปรด้วย
ปั๊มเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
มาอยู่พี่อยู่ข้างไหนตรง
ข้างหลังข้างหลังบ้านหลังที่สอง ลงมาลงมาเนี่ย
โฮมโปรคัน
เนี่ยเห็นป้าเห็นป้าวิ่งอยู่เนี่ยวิ่งอยู่ใครไม่มีศพลงไปเล่นดิ
คนที่ไม่ถือศพอ่ะ เอาศพไปทิ้งไกลๆก่อนไปเอาศพไปทิ้ง
ไอ้คุมศพดิคุมศพดิกูเล่นสนับ
ไม่ปล่อยกู ปล่อยกูเลยไอ้เหี้ย ปล่อยไม่เอาความมั่นใจมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
ไหนมันอยู่ไหน
คนที่ไม่ถือศพอ่ะดิ
ไม่มีศพใครไม่มีศพไปเอาศพในไฟ ใครไม่มีศพไปเอาศพใน
หลบเลยดิหลบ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 ดิ
ไอ้เหี้ยความมั่นใจมาจากไหนวะคุยไอ้เหี้ยมึงเงียบเงียบมันคุยละเงียบมันคุยละเงียบมันคุย
ตายตายตายเอาไปเอาไปเอาไป
ไอ้เหี้ยบอกแก๊งกูตอบป่ะไอ้เหี้ยบอกแก๊งกูตอบมึงตอบป่ะไอ้ควาย
เป็นไงคนดูเราไม่ทำให้ผิดหวังเว้ย
ไหนขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไป
นี่ข้างหน้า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 รถพี่อยู่ข้างหน้า
เนี่ยศพหน้าปั๊มอ่ะ
ไอ้โทมัสไปเอาศพหลังหลังไอ้นี่ข้างหลัง
เอ้ยมึงมึงดักแชทมึงดักแชทให้เพื่อนมาเอารถก่อนดิเออขึ้นวอลก่อน
มาเอาศพมาเอาศพ
เออ
บอกเพื่อนเข้าวอก่อน
บอกเพื่อนเข้าวอใครอยู่ใกล้เพื่อนที่มันขึ้นรถอะบอกเพื่อนเข้าวอ
มาเอาศพปั๊มดิตรงปั๊มดิ
ฟังเป็นคนๆไป
เออ
พี่เด้อพี่เด้อเอาศพหน้าปั๊มหน่อยพี่เด้อ
เราจะทิ้งศพไปตรงกลางก่อนแล้วเรียกเพื่อนมารวม
พี่เด้อพี่เด้อ
อย่าเพิ่งปล้นนะอย่าเพิ่งปล้น
อย่าเพิ่งป้นอย่าเพิ่งป้น
ไม่ต้องรีบปล้น
เยอะนะเนี่ย
เอ้ยมึงเงียบเงียบมันก่อนดิเราลองวนหาเพื่อนดิแถวๆเนี้ยกูว่าเพื่อนเราโดนกะ
ได้ขับหาเพื่อนก่อนขับหาเพื่อนก่อน
เออเออเออไอเลนศพมึงล่วง
แถวอะไรอ่ะแถวพุ่มอ่ะเช็คดู
ดูเขาดูไอ้ดูแลบอะไปดูทางแลบคนหนึงดิ
พาแม่งมาปล้นตรงเรเบลได้เลยนะ
เฮ้ยไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงฟังกูกัน
อย่ารีบตำรวจจะมา
มึงฟังกูมึงฟังกูกันมึงจะได้ไม่วุ่นวายหาเพื่อนก่อน
มันมาจากทางโฮมโปรอ่ะหลังโฮมโปรอ่ะพี่จี
อะไรนะ
จริงมันมาจากทางหลังโฮมโปรรถนีออนมันอ่ะ
ห่อตอนไหน
มึงก็หาดิรอแป๊บนึงถือศพกันให้ครบก่อนไม่ต้องรีบหาเพื่อนก่อน
ใครขาดใครขาดใครขาด
ไอ้จีจีจีมึงฟังกูนะ
เออ
ไม่ต้องแล้วช้าแล้วเป็นหน้าที่ตำรวจ
ไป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 กระจายเลยกระจายเลย
ไม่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 ต้องกระจายมึงไปเลเบลมึงเอาตัดของมาให้หมด
อ๋อเออไปไปเลเบลไปเลเบลไปเลเบลเข้าเลเบล
มันจะชุบกันไม่ได้เว้ย
เข้าเลเบลเข้าเลเบลเข้าเลเบล
ไปยังเอาไปหมดยังเหลือกลางไฟอยู่ตัวนึง
ไฟเหลือ
กลางไฟผู้หญิงตัว
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
กลางไฟเหลือศพนึงกลางไฟ
ไม่พี่เดี๋ยวกูปล้นให้ตัวผู้หญิงอ่ะมึงมาคบกูหน่อยคนนึงมาคบกูหน่อย
ไม่มึงถือมาไอ้เลเบลเลยมึงถือมาเลเบลเลย
พร้อมกันนะป้นพร้อมกันนะ
คือตอนนี้ถือศพทุกคนใช่ไหม
ถืออยู่พี่ถืออยู่
กลางไฟอีกศพนึงอ่ะมีใครไม่มี
เดี๋ยวให้เดอร์ไปเอาเดี๋ยวให้เดอร์ไปเอา
ไม่เด้อก็มีศพแล้วนี่
ไม่มีไม่ใช่หรอ
งั้นงั้นมีแล้วมีแล้วนะงั้นพี่ไปทิ้งเลเบลก่อนแล้วใครใครที่ศพเหลือก็มากลางไฟแล้วก็
ไม่ใช่มาทิ้งเว้ย
กลัวไปทิ้งไปทิ้ง
มามาเลยแล้วไอ้เฮียแจ็คบวก ห้าสิบเอ็ม ชิวๆดิเฮีย
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.